มาแล้วนะคะกับเรตติ้งละครหลังข่าววันพุธและก็วันพฤหัสบดี ระหว่างละครไต้หล้าช่องวัน สามสิบเอ็ด และละครบุพเพร้อยร้ายช่องสามนะคะสำหรับไต้หล้านำแสดงโดยต่อธนภพและเพลงขวัญได้เรตติ้งไปที่ สองจุดหก เท่ากันกับเรตติ้ง อี พี ก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ไป สองจุดหก เช่นกัน ขณะที่ละครบุพเพร้อยร้ายทางช่องสามนะคะกันกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่จิ้นอย่างเชียร์ฑิฆัมพรและเต้ยพงศกรเรตติ้ง อี พี นี้ของสัปดาห์นี้นะคะทำไปได้แค่ หนึ่งจุดเจ็ด ลดลงจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะคะที่ทำเรตติ้งไปได้ หนึ่งจุดแปด